นะครับ
น่าจะโดนน่าจะโดนหมัด
หมัดหมัดหมัด
โดนหมัดเนาะ
แต่เห็นยก
อ่ะ
ยกที่ห้าโดนเยอะครับโดนเยอะโดนหมัดเยอะเห็นอยู่
โดนเยอะโดนเยอะ
มันหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่ไม่รู้จะยกยังไงแล้ว
ใช่ไหม ครับ
แล้วมวยมาแทนด้วยอย่างว่า
วันนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จน้องฝากแฟนมวยหน่อยครับฝากแฟนมวยหน่อย
เออถ้าเป็นยกไอ้จอมโหดต้องชนะ
เท่าเดิมเลยนะ โอ้โห
ครับ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้น้องชาย เดี๋ยวเราไปดูผู้ชนะนะครับ
โอเค สู้ต่อไปจอมโหด
ครับ
เก่งชก
อะไรนะเอาใจนะ
เออเฮ้ย
นี่ครับ
โอ้โหข่าวตากรรมการด้วยไหนไอ้ครูไอ้ผู้สอนอะไรผู้สอนมานี่หน่อย เทรนเนอร์เทรนเนอร์ยืนประกอบให้อย่าให้นักมวยเหงาดิ
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ
เมื่อกี้บนบนบนเวทีเมื่อเหงาแย่อยู่แล้วเอาเอ็มสัมภาษณ์เลย
อ่ะ
ครับ
น้องชายเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสามนี่เราเหมือนว่าเราจะสู้ไม่ได้เลย
ครับยังแบบออกอาวุธไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
พอ พอตั้งยังตั้งหลักไม่ได้ว่าไงแต่ว่ายกสี่ก็
ยังครับยังไม่ ครับเริ่มแบบ
ก็มาเริ่มเดินเลยนะ
ดูเริ่มแพ้แล้วต้องเดินแล้ว
ต้องเดินเลยนะ
แต่ก็ออกหมัดได้ดีนะ
ใครบอกว่าแพ้ตอนนั้น
ผมดูจากผมตกครับ
เออล้มไปเยอะล้มเยอะไหมล้มเยอะเออล้มเยอะ
แล้ว แล้วก็ค่อยๆตั้งสติเร่งมา
ครับ
อ้าวหมดยกห้าเนี่ยเราคิดว่าเราชนะไหมอ่ะถามจริงๆ
นะครับเราเดินทำติ
เราเดินทำ
เราคิดว่ายกห้าเนี่ยเราได้ทั้งยก
ครับเราเดินทำอย่างเดียวเลยครับ
แล้วยกสองยกสามเนี่ยเราคิดว่าแพ้เขาไหมอ่ะยกสามยกสี่อ่ะ
น่าจะแพ้ครับเพราะตกเยอะครับ
ด้านลม
อาวุธไม่แพ้แพ้แพ้ล้มไม่ใช่ครับ
อ่า แพ้ล้มลุกคลุกคลานแพ้อาการ
น้องชายรู้ไหมน้องชายรู้ไหมว่าลุมพินีถ้าเขาหักล้มเขาไม่ได้ให้คะแนนคนหักล้มนะ
อ่าอ่า
รู้รู้รู้ป่ะ
อ่ากติกาใหม่ยังไม่รู้
เขาเขาบอกนะเขาบอกนะว่ากรรมการเนี่ย เขาจะมาอบรมเราใช่ไหมเขาจะบอกว่าถ้าหักล้มเนี่ย
ลง ยูทูบไม่ได้เสื้อเนี้ย
ถ้าสมมุติเราเตะ
เด็ก
ไปปุ๊บแล้วฝ่ายน้ำเงินหักเราล้มเนี่ยเราได้คะแนนนะเพราะเราเป็นคนเตะอย่างเงี้ย
เป็นเลยกระซิบ
เอาละไหวก็สู้กันต่อไปเอาเดี๋ยว
แผลแตกแผลแตกตรงนั้นนี่โดนยกไหนน้องชายดูหน่อยดิ
น่าจะยกยกสามครับ
ยกสามแล้วแผลนี้
เออ
โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
นี่ทำให้เรารู้สึกเดินช้าไหม
เดินช้าลงครับแต่พึ่งได้ครับ
ฮึดได้เนาะ
ช้าด้วยเรี่ยวแรงก็น่าจะเหลือน้อยอะตอนนั้น
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
อ่าขอบคุณใคร
เอาเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เชียร์ผมแล้วก็ขอบคุณพี่ชายที่เทรนให้ผมอย่างดีครับ
เอา
โอเค
เอาเทรนเนอร์หน่อยเทรนเนอร์หน่อย
อ่ะเทรนเนอร์ฝากฝากหน่อยฮะ
พูดอะไรถึงเด็กคนนี้หน่อย
ครับเด็กๆก็ตั้งใจตั้งใจซ้อมครับ
ครับ
ต่อยก็ต่อยตามที่สั่งครับ แต่ประสบการณ์เราน้อยเราก็ต้องค่อยแก้ไขกันไปฝึกไปครับ
อ่ารอบหน้าคิดว่าร่างกายมันต้องมาแน่นกว่านี้นะรอบนี้อาจจะหลวมๆหน่อย
ก็ครับก็แน่ ครับครับ
แต่แหมไม่ใช่ปัญหา
ก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
อ่าฝากแฟนคลับติดตามมาอ่าชื่อเสียงเรียงนามค่ายนี้ด้วย
ครับก็ฝาก พี่น้องทุกคนช่วยติดตามนะครับไม้ซางคำกอศักดิ์ลำพูนหรือซอยิ่งเจริญการช่างนะครับ น้องๆสู้เต็มที่ทุกไฟครับตั้งใจครับ
โอเคครับอ่าบ๊ายบายสวัสดีครับครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะ